นะวงซีลนะคะ น้องๆ อะไรอะโอลิเอโอลิฟปะไม่ใช่
ใช่ไหมอ่ะ
หรือว่านะ
แล้วก็มีแบบว่าน้องๆเดอะสตาร์ด้วยก็มี
ค่ะนะคะน้องโน้ตไงโน้ตอยู่ต่อนะคะ เพราะว่ารอบเย็นนี้เนก็เจอโน้ตอีก
ใช่ แสดงว่าหลายรอบอยู่
วันเลยแหละ
นะคะ
แล้วก็หมุนเวียนสับเปลี่ยนขึ้นไปทำเรื่องดีๆนะคะ ก็เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์ให้ดูกันด้วยนะ
ใช่แล้วไป
ไปเลยค่ะ
ค่ะ
คนหนึ่งก็มีเต็นท์หลังหนึ่ง ก็มีล็อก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 คนก็จะเข้ามาเช็คอินทำบัตรประชาชนมาเช็คอินถ่ายเอกสารเก็บไว้ก็มีบ้านเลขที่ของตัวเองแถว A ทับหนึ่ง คุณท่านก็จะมีบ้านเลขที่ตัวเองครับตอนนี้ก็ contact ได้ว่าพี่น้องเรา ครับ น้องของเราเปิดเต็นท์ ทางเต็นท์มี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 ให้กับคนปกติ ตั้งแต่ เอส เอ็ม แอล คนบริจาคเยอะมาเดี๋ยวพาจะแบบผู้หญิงเนี่ยกำลังข้าราชการต่างๆไม่พอ ข้าราชการสมัครซึ่งดีมากแล้วน้องก็เป็นเด็กอาสาสมัครเรือข้าวเรือน้ำเรือแห้งแล้วก็ไปเลยแวะตามบ้านว่าสองอาทิตย์เนี่ยเราใช้ข้าวเท่าไหร่ นะครับต้องใช้อาหารกระป๋อง
เต็นท์เนี่ยจะมีปัญหานิดนึงคือมันเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับระวังมือด้วยอย่าไปลุกก็ของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกหรืออะไรที่มาจากที่มาจากในเต็นท์ก็เก็บเข้าไว้เก็บเข้าไว้ที่เดิมนะครับ
ทำแบบนั้น
เอาใครนะครับแล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปทำนะครับ
การเซตออกมานะครับในนี้มันจะมีไม้ที่ข้างออกด้านหน้านะครับออกด้านหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไว้ก่อนพยายามให้ออกด้านข้างนี้นะฮะคือมัน
เดี๋ยวผมไปทำฝั่งนู้นก่อน โทษครับ มันต้องเสียบไขว้
ตอนที่เราเรียนเนตรนารีจำได้ไหม
เราจะไปเยี่ยมที่งานเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ ค่ะ โอเค จ๋า อยู่หลังไหนเนี่ย <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ
เซนเซอร์นะครับ
<laughs> อ่ะอยู่กันได้สามสี่คนเลยนะคะ
อยู่ได้พ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูก
ข้อข้อดีก็คือว่าเพราะเขามีความเป็นสัดเป็นส่วนใช่ไหม
ครับ
ใช่
คือมาอยู่แล้วผู้หญิงบางทีนอนอ้าปากน้ำลายไหลมันก็ดูไม่งามแต่ถ้ามีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ย
มีที่ปิดมีชีส
ถูกต้องหรือว่าอยากจะอยู่กันส่วนตัวกันหน่อยนะครับหรือว่าเก็บข้าวเก็บของส่วนตัวเนี่ยไม่ต้องวางเลอะเทอะ
ครับ
ไม่มันต้องมันต้อง balance กันสีฝั่งที่ช่วยจับไว้ได้ไหมครับ
ค่ะน้องนกน่าเครียดจังเลยเมื่อกี้
เออเช้าอ่ะเช้าเช้า
กำลังงงอยู่มันอะไรเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวงงไม่ออกเพราะเดี๋ยวมีสัมภาษณ์
ใจแล้วค่ะเดี๋ยวเป็นช่วงหน้าละกันนะคะ ช่วงนี้ฝากด้วยค่ะสำหรับปุ้นปุ้ยตาปลายิ้มนะคะแจกร้อยวันร้อย
เลยนะคะ
แหมผู้ใจบุญหนานะ
เออ อย่างนี้เราก็จะถ่ายให้ครบให้หมดแล้วเพราะว่าเราอยากจะเห็นหน้าคนใจบุญแบบชัดๆนะคะ
ตื่นแต่เช้าเลยมาร่วมทำบุญกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง
อ่านะไปไปเลยค่ะกับพี่ใหญ่ดาเอนโดฟินค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันแต่เช้าคะ
มาช่วย
เอาของมามอบเป็นมาม่าเออเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็จะมาช่วยแพ็คของด้วย
ใช่แล้วก็บริจาคเงินด้วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ใช่
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
นำบทเพลง
นำบทเพลงครับผมมามอบมอบความสุขนะครับให้กับคนที่เดือดร้อนแล้วก็ที่มาอพยพในวันนี้ด้วย
ไม่ใช่เออไม่ใช่ตอนนี้เราแพ็คของมาช่วยกัน
คือคือเขาเขาจะมาอพยพจะอพยพมาที่นี่กันไงแต่วันนี้ที่สำคัญคือมาแพ็คของกันมาช่วยเหลือกันฮะ
มอบความสุขด้วย
ค่ะก็ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะก็ประสบปัญหาภัยน้ำท่วมอย่างที่ทุกคนได้เปิดช่องมาแต่เช้าก็จะเห็นข่าวทุกวัน ซึ่งจริงแล้วไปไปมาแล้วเนี่ย เรามองกันให้ดีว่าทุกวันนี้คนไทยอ่ะ ช่วยกันแบบช่วยกันอย่างเห็นได้ชัดแบบมากขึ้น ซึ่งดาคิดว่ามันเป็นช่วงที่เราจะได้เห็นน้ำใจของเรากันจริงๆนะคะคือว่าตอนนี้แบบว่าใครว่างดาเห็นนักเรียนนักศึกษาบางทีเลิกเรียนแล้วแบบก็ก็ก็มาก็มาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งวันนี้เราก็เป็นอีกแรงหนึ่งจากแกรมมี่นะคะแล้วก็ทีวีแกรมมี่ด้วยแล้วก็พี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะเออก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นแล้วครับ
ไทยช่วยไทย พี่หนุ่มเชิญค่ะ โอเคเป็นไงบ้างพี่ วันนี้
ก็ดีครับ คือ เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย คือรอบนี้ผมมารอบสองแล้ว คือเมื่อวันก่อนผมมาช่วยทีนึงมาช่วยแพ็คของ แล้วก็เริ่มกลับไปคิดว่ากับเพื่อนๆ กับเพื่อนๆกับคนที่บ้านแล้วว่า เสาร์อาทิตย์นี้ผมจะเอากีตาร์ไปเล่นให้คนที่แพ็คของมาฟัง คือเพราะว่าช่วงช่วงที่เราแพ็คของเนี่ยมันจะมีช่วงที่ว่างที่ของขาดถุงขาด
เออหรืออะไร
ใช่ครับ ก็ช่วงนั้นแหละผมผมก็จะเอากีตาร์มาเล่นให้คนฟังพอของมาก็กลับไปแพ็คต่อ
ไอเดีย
ครับ
เยี่ยม
ก็ถ้าเกิดว่าจะไปใช้ได้ครับ
โอเคครับ มีใครได้รับผลพวงจากน้ำ
มีมีมีผมมีผมก็คือ
มีพี่เพชรด้วย
วันนี้ก่อนที่ผมจะมานะฮะผมไม่ได้ใส่ชุดนี้มาครับอีกชุดหนึ่งครับ แล้วผมมาเปลี่ยนชุดบนรถนั่นคือที่บ้านผมท่วมถึงหัวเข่าฮะ ซึ่งกำลังตัดสินใจอยู่ว่ากำลังจะสับคัทเอาท์ลงปิดไฟดีหรือไม่อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเริ่มบ้านอยู่ที่ประมาณ คลองพระอุดมอะฮะก็เป็นเส้นที่อันตรายอยู่ไม่มีรถผ่านเข้าไปแล้วเดี๋ยวนี้ครับก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันครับผม อ่าเนี่ย
โดนเหรอ
โดนครับ
เต็มเต็มอะค่ะ
คือก็ที่บ้านตอนนี้ก็ครึ่งเอวอะครับ จริงครับที่ซอยท่าอิฐครับสะพานพระนั่งเกล้านะครับก็ตอนนี้ที่บ้านเขาย้ายออกกันหมดแล้วเหลือประมาณจากร้อยกว่าหลังเหลือยี่สิบหลัง ที่เขาใช้เรือกันนะครับเพราะว่าแต่ว่าเลยจากบ้านผมไปนะก็เป็นสุเหร่าในนั้นก็คือเขามิดหัวกันแล้วอะครับ เราก็ยังโชคดีกว่าเขาหน่อยนึง
ค่ะ
ฝากให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนแล้วก็ทุกภาคทุกจังหวัดแล้วกันนะคะ
ใช่เราก็นะคะคนไทยก็เราเชื่อว่าจริงๆแล้วน้ำใจของเรามันมีอยู่ทุกที่ทุกทางอะค่ะก็วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยมีใครลำบากก็มองเขาเป็นพี่น้องของเราคนหนึ่งแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็พวกเราได้แต่มอบกำลังใจให้คือพวกเราไม่สามารถทำให้คุณมีกำลังใจได้เพราะฉะนั้นคุณเองต้องเชื่อว่ายังมีหวังแล้วก็ยังมีกำลังใจอยู่ค่ะ
อยากให้คนไทยทุกคนสู้ๆค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเก็บเงินของท่านเอาไว้เยอะๆครับหลังจากที่ช่วยเหลือกันตอนนี้แล้วเนี่ยมาช่วยกันทำนุบำรุงฟื้นฟูด้วยในภายหลังอาจจะต้องมารับบริจาคกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคะก็เห็นน้องๆบางท่านนะคะก็ยังอยู่จนถึงรอบเย็นอย่างที่นิเน่บอกน้องรถอยู่นะคะน้องอ๊อฟก็ลอกน้อยอยู่
แต่เช้าถึงเย็นเลย
ค่ะนะคะอาปาไปที่คุณดาเอ็นโดฟินบ้างดีกว่า
พี่ใหญ่ของเรานะคะก็